โอ้เอาแล้ว เอาท้ายเลย
เอาละเพื่อนเอาแม่เอาแม่
โอ้ ไปครับผม รอเลยวะ โอ้
หาจริงนะ
หวยบ่หายใจพร้อมแล้วนี่ สวัสดีครับผมมื้อนี้ อยู่ให้อยู่หน้าครับผมฝนตกลิ้นครับผมพายุเข้า กาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้เขาก็สิไป ซีดเบ็ดครับผม ตอนกำลัง สวนกันมานั่น อากาศยังดีๆอยู่ครับฝนท่านละตก ฟ้าละครึ้มแบบนี้ครับผม มาติดตะมาถามเมืองกันว่าอามจะได้ปลากลับไปเฮ็ดเมนูบ่ นะครับวัดป่า บ้านหนองแงครับผม พระไง โอ้โหตกแห้งแท้
ถ้าบ้านตลาดผมบ่มีวะ
สิไก่บ่นี่
บ่
บ่เคยมาในทางนี่
นี่ครับภาพไปซิดเว็บเป็นสิแล้วครับ
บ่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  ฝนตก โอเคครับผมเดี๋ยว จอดก่อนจอดก่อนไปเลยบ่
ไปเลย
ไปเลยไปเลย ครับผม เขาเอิ้นมองหยังก็มองเขาสิมานี่
วังปง
บางโปงครับผม ไอ้หนุ่มร้านมันมาจะตามมาครับ มากับนกเกอร์ Channel ไอเอิญ Channel ครับผมแล้วก็ไอ้ป่องครับผม มีแตะมูกันครับมานำกัน
เมืองทาง
รุ่นเดียวกันครับผม
ครับ
ทางแม่ ไป บอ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  โอเคครับผมเดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เมืองครับผม บางโปงครับผมครับฝนตกฮอดนี่
เห็นเบ็ด
<laughs> ฝนตกมาทั่วฟ้าครับผม โอ้บรรยากาศครับผมอยู่แพครับ
ว่ารถเราเห็นเบ็ดวะ
ฮะ
ว่ารถเรา
นี่เสานี่ก่อนนี่ เสาโฮมนี่ก่อนนี่เอิ้น นี่ไหม บ่ไปสับไป
ไปไป
โอ้โหตากฝนสองมือละ บรรยากาศครับผมฝนตก ตากฝนสองมือแล้วนุกเกอร์เรียบร้อยดีกินยาแล้วเพื่อน
สวงเลยกินยายาสวง
นานา
แก้หนาว
แก้หนาว
น้ำกล้วยครับ
แม่นกกล้วยเนี่ย โอ้เดี๋ยวห้ำครับผม เดี๋ยวไปหา นุกเกอร์เทื่อแม่ของมักนั่น
เอาเลย
มา
แก้หนาวหน่อยก่อน
เดี๋ยวไปหาไอ้หนุ่มลานมันครับผม มาพอชั่วโมงหรือไป
ว่านะ อยู่บ้านลมมาที่ นี่ลมไว้เลย
ลงตีกลับกันนะ ปลาคือหาวเลยวะ เย็นมากวันนี้สวยๆแล้ว เพราะมันเย็นฝนบ่ ไข่ที่ไหนน้องนี่คันอันนี้
มูว่าจะไข่แล้วยารัดไว้แล้ว
ได้กินยารัดไว้อยู่2 มื้อละ มีแบบว่าผ้าเบ็ดไปเลยบ่
ไหนได้
โอ้ยเป็น
นี่เราเปลี่ยนว่านในตูน้ำมาไว้
ถ้าเราเตือกอยู่
เอาเลยนะครับเบ็ดผมอยู่นั่นแหละวานลงเลยครับ เท่านานละเอาเบ็ดวานใช้เบ็ดอีกนั่น โอ้
เอาขึ้นนะ
บกเอาเลยครับบ่กวนครับ การหากินครับผม บ่คือกัน เมียนครับคนมีน้ำใจเลยครับหาน้องคนอยู่เอาเลยนี่ละวนแล้วเนาะ อยู่มาตรฐานอยู่ ป๊อดขึ้นใกล้ๆดิแม่
มันหัวปลา
ไม่
เนี่ยมันมีก็จะ
โอ้เอาแล้ว เอาท้ายเลย
มาแล้วครับบาทนี้ ไอ้หนุ่มลานมันครับผมเหี่ยวครับผม ชั่วโมงหนึ่งครับ มันผลงานแบบนี้มันๆครับผม เบาเบาเบา เบาได้เบาครับนั่นแหละ
ตักบ่ ถาม
แนวตักแนวตัก
เดี๋ยวถามนะพ้นบ่ มีแนวตักบ่แพ้หลังกัน
ใช่หรอ มันมีแนวตักมาเลย
เอายกได้ปะ
เอาอันนั่นเอาถุงอันนั้นนุก ถุง เบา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 โอ้ของใหม่ ลุงมาถือกล่องมาเอาสิลง มาถือกล่อง
ปล่อยมันเหมือนแห้งก่อน
เดี๋ยวมันก็เป็นแห้งหรอก
เย็น
เดี๋ยวเขาเหรียญเบิดแห้งกัน เดี๋ยวอยู่
บ่กระเจ้าแนวตักมา
ของฟ้าแล้ว
อย่าพึ่งเด้อ นี่มันสิหลุดหม่องจังหวะนี่
เดี๋ยว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าดูเป็นหลุดดิ
ขึ้นแล้ว จับหางจับหาง
ลาก
จับหางเลย
จับแน่น
จับไปเนี่ย สองมือเอายกขึ้นมา ละ
มันมันครับผม
เอ้ย
ในการ ครับ
เดี๋ยวหาถึงจะพึ่งไป อย่าพึ่งปล่อย
ปาดคือหัวมันตึกๆไว้มันโป่งเสียเดียวเลยมันบ่
จับไว้นั่นละหาง มันดึงไปเลย
โค้งไปเลย โอ้
มันเบ็ดเข้าไปแล้วบ่นุก
<laughs> เอามาเปลี่ยนเนี่ย
มันชั่วโมงหนึ่งพอดีได้เนาะ
เอา
มาตัวแรกครับผม
ก็ถือว่ามันแล้วล่ะตัวนี้
เดี๋ยวถุงมาใส่
อย่าเพิ่งปล่อยบักเอา ยังมา
เดี๋ยวอันอาจจะขึ้นเปียวนึง เดี๋ยวเสือกล้างรถก็มีมาไปให้สีสนเข้าเอา
โอเคครับ
ผมว่ามันติดเขายังว่าหมู่บ้านมันเขาอยู่เนาะ ยังจะไปนะ
สูตรครับสูตร ไปเรียกดวงไง
ดวงเดียว เวลาดวงมันของ
สุขันเลยบ่
นะ
สุขันเลยบ่
แม่น เวลาดวงไรห้ามมันของตัว เวลาดวง
ครับผลงานครับผม
เวลาดวงมันของ
สูตรไผ่สูตรมันครับผม ของแล้ว เอาละครับเอิ้นไปแล้วครับ
ขวมนะ
<laughs>
แรงเหาะนะ
อยู่วางกลางขั้นนี่นะมึง ขึ้นมาแบบนี้ ของอามขั้นสีสมครับผม อันนี้ขั้นของน้องเขาของเอิ้นแล้วก็ของป่องครับผม มันก็ตึงไว้เด้
ท่านลงหัวพื้น
เตาสะอาดครับผม คือไหมป้อง เตาสะอาด บรรยากาศครับผมเมื่อนี้ก็เมาบรรยากาศครับผม เหี่ยวได้อยู่ครับตัวนึง เอิ้นมาอีก ขอซื้อ <laughs> ต้องไปซื้อวัตถุอยู่ตลาดบ่ <laughs> มันที่ โอเคครับผมเดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านครับผม เขาสิกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ คำมา โอ้ผู้หมานเนาะทางพี่แม่ เอาไปเฮ็ดในกินละไอ้จัดเมนูจังไหนนี่ส่วนมากก็จะเสียไปเฮ็ดหยังกิน ลวกจิ้มไว้ แม่นลวกจิ้ม มันข้าวบ่ซุมื้อนี้บ่ข้าวแม่นบ่ โอเค แม่นนี่บ่มันมีพันธุ์มาผสมเนาะ เป็น ปลาบึกบ่ พันธุ์ปลาบึกที่ปล่อยมาแล้วก็ ผสมขามมาแล้วก็ให้มันเป็น บ่ให้มันข้าวครับผมแต่ก่อนนี่กินบ่ได้เลยข้าว ทั้งเส้นเมาทั้งข้าว ซุมื้อนี้ไว้ จูดิบเลยครับ อันปลาแซลมอน อันมาเอิ้น <laughs> คันแม่นอามได้นี่มื้อนี้อามสิกินดิบๆเลยครับแต่ว่า กระดูกนี่สิเอาไปทอดกรอบกินบ่เอาถิ่มจักอย่างเลยอามได้ โอเคครับผม คำมาแรงมากอะ ไปมานประมาณมึง เอาเก็บแล้วบ่ป่า ขออยากมึงครับผม
เก็บเบ็ดยาวไปก่อน ก็จะไปตามได้ก็จะกลับเงินตาม
ไปรับน้องบ่ โอ้สินำไปกินอยู่ร้านนี่แรง ไป ประมาณจักโลไอ้5 โลเนาะ
4 โลแล้วบ่ถึงดอก 5 โลมันจ่อยไหม
4 โล 5 โล
สร้างมันต้องจังนะ
มาได้จังสี่ตลอดเลยบ่
บ่ค่อยหาทางมือก็บ่ได้แล้วแต่มือหมานคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นบ่
แต่มือเด้
แต่ว่า เป็นแต่แบบ
หมานซุมือเป็นไปบ่ได้
แม่นอยู่ครับมือหมานบ่หมาน
ของหยังวะ
ถ้าบรรยากาศนี่ บรรยากาศดีครับเย็นลมสวยๆครับผมพายุคงสิ ออกแล้วเนาะอ้ายเนาะ น้องว่า มาซ้ำนี่ละพายุน้องว่าไปละ เดี๋ยว มื้อหน้าเดี๋ยว ไปซื้อเบ็ดดีๆครับผมเป็นของเจ้าของแล้วก็สิมานั่งซิดกับนกเกอร์ครับผม โอ้โหหู โอ้ เอาขึ้นไปน้อง โอ้ยเขาชนะไม่กินอยู่นี่ <laughs> ยังไงเอิ้น ปนมาทู่อีกแล้ว <laughs> มื้อนี้มาเซิร์ฟๆครับมาฝนตกมาคำผม
สองสามตัวเบิดอันนี้ดิ
ยังไง ปลาบ่นั่น บ่ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ยกเบ็ดขึ้น ใส่มาเสือกด้วยเหยียบไปเดี๋ยวนั้น
ไปมือเสียด
ลวกจิ้มเนาะ นั่นไปกินเท่ามือนี่ปลาหนังแซง
แซ่บอยู่แล้ว นอนหนองแซงบ่อย
อยู่หนองแก้งอยู่หนองแก้งก็ซุมื้อนี่
บ่
นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ
4 โลนี่ล่ะ
4 โลโอ้มันบ่พี่แบบไหนเนาะ
จับเป็นสิบ่
ให้การเดี๋ยวถ่ายรูปครับผม
ของเรียบร้อย
แก้วติ
เกี่ยวเลยครับเดี๋ยว ดูหน้าก็ได้ครับว่าเกี่ยวแค่ไหน เดี๋ยวงาใหม่ดิ
พูดแล้วเนาะ
จังได
ซอยจุดิบดีกว่า
นี่ <laughs> ซอยจูดี
ฮะอะไรนะซอยจุดิบ
ซอยจุ
ร้อนตากูเนาะ
แล้วมันแก่โตวันหลังครับผม
อย่าไปเฮ็ดจังซั่น
อย่าไปบ้านน้องคนมาไปผมดู
ฮะ
กำเก่า เมียเดียวกันอยู่กับเรา
บ่
โอ้ยเนาะ
ก็อย่ามาไว้
เอาไว้ใส่ได้อีก
เอาไว้ให้เพิ่น
หอยไปรอดนี่ก็ได้ตัว
ครับมื้อนี้
ครับผม ประมาณปานไหนครับมื้อนี้เพราะว่า ป้าว่าเป็นใจปานไหนครับผม แล้วก็เดินทางกลับบ้านครับผม ฝากคลิปนี้ไว้
อุตส่าห์เปียกมาดิ
สวัสดีครับ
หวัดดีเหรอผม
สวัสดีเลย
โอ้คือหวัดดีงามแท้วะไม่ก็ดู
น้ำโทษครับ
โดดน้ำโดดน้ำ
<laughs>